สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างบาสนะครับ วันนี้ผมจะลงโพสต์ไว้นะครับ ลงเป็นคลิปไว้เพื่อเป็นความรู้นะครับสำหรับคนที่ รื้อรถมาแล้วมาซ่อมเองหรือว่าให้ช่างซ่อมนะครับ อ่าหลักๆเลยนะครับ การเลือกประเก็นนะครับ คือถ้าเรา maintenance เครื่องหรือว่าทำเครื่องไปนะครับ ให้ใช้ประเก็นแท้นะครับ อย่าไปใช้ของเทียมนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่ใช่ว่าของเทียมไม่ดีนะ อ่าของเทียมนะครับ กับของแท้มันเพิ่มเงินส่วนต่างแค่ไม่กี่บาทนะครับ มันก็ได้ของดีไปเลยครับ นี่ครับเรามาดูประเก็นเทียมนะครับ ประเก็นเทียมมันจะเป็น ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ เวลาเราหักอย่างเงี้ยมันจะหักได้เลยนะครับ มันจะไม่คืนรูปเหมือนประเก็นแท้นะครับ แล้วก็ยิ่งเป็นรถพวกที่มีหม้อน้ำนะครับ พวก Sonic ซี บี อาร์ หรือว่ารถรุ่นต่างๆนะครับ ที่เป็นประเก็นเทียมนะครับ ข้อเสียของมันคือ ประเก็นมันจะทะลุง่ายนะครับ มันจะทะลุง่ายมากนะครับ เพราะว่า ด้วยแรงดัน ระบบ ของน้ำนะครับ มันจะมีแรงดันข้างในค่อนข้างสูงนะครับ ทั้งแรงดันแล้วก็แรงบีบ แล้วก็การกัดเซาะนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมแรงนี่ รถเพิ่งทำเครื่องมานะเนี่ย ดูครับ มาดูฝานะครับ เห็นไหม เป็นรอยตะกันนะครับ เห็นไหมน้ำมันซึมได้นะครับ นี่ปะเก็นเทียมนะครับ นี่นะครับ นี่ปะเก็นเทียมเห็นไหมผมเนี่ยผมหักเนี้ยมันหักตามเลยนะครับ มันไม่คืนรูป อย่าหาใช้นะครับ ใช้ของดีไปเลยครับ ของแท้ไม่กี่ร้อยนะครับ ฝากเตือนสำหรับคนที่ทำเครื่องนะครับ ฝากเตือนช่างนะครับ สู้ของแท้ไม่ได้ครับ อะไรก็ช่างนะครับ บางสิ่งบางอย่างในเครื่องยนต์เนี่ย ของเทียมก็ดีนะครับ ของแท้ดีกว่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูประเก็นของแท้นะครับ อันนี้ประเก็นแท้นะครับ จะแท้แบบแท้ โอ อี แท้ โอ อี เอ็ม แท้ศูนย์แท้อะไรก็ช่างนะครับ ขอให้เป็นของแท้นะครับ เกรดวัสดุที่เป็นของแท้นะครับ นี่นะครับ ผมจะหักนะครับ ผมจะหักเลยนะครับ อ่า ดูดีๆนะ ปึ๊บ นี่เลยนะครับ ผมหักขนาดนี้นะครับ หักเลยนะครับ เนี่ย หักเลยนะครับ มันจะคืนรูปนะครับ ปึ้ง นี่นะครับ มันจะดีดเลยนะครับ มันจะคืนรูปนะครับ มันจะไม่งอนะครับ ถึงมันจะงอมันก็งอแค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็มันพอเวลาใส่เข้าไปมันจะสนิทพอดีนะครับ มันจะสนิทกับ หน้าผิวเสื้อสูบเอาฝาสูบและเสื้อสูบเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ประเก็นแท้ ผมจะเปลี่ยนประเก็นแท้ให้ แล้วก็ คันนี้ผมจะทำการรื้อพวก เสื้อฝาออกมาทำความสะอาดนะครับ แล้วก็น่าจะได้เปลี่ยนแหวนให้ใหม่นะครับ ดู ดูแล้วไม่น่ารอดนะครับ คันนี้นะครับ พอดี ทำให้มันดีไปเลยครับ รถคันนี้เนี่ยครับ ที่ผมลงคลิปไปนะครับ ผมทำผมลงคลิปไปแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นคลิปย้อนหลังนะครับ คลิปย้อนหลังที่ผมถ่ายไว้ ผมรู้ว่าผมต้องลงคลิป ผมเลยถ่ายไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ
ขอบคุณสำหรับคุณพี่รำเพยครับ
เอาอีกทีมันจะคืนรูปไหมนี่ครับประเก็นแท้ ปึ๊บมาคืนรูป แต่ประเก็นเทียม มันหักได้เลยนะครับ นี่นะครับ หักได้เลยโอเคแค่นี้แหละ ฝากไว้ให้จึ๊ก เนี่ยของเทียม ของเทียม เอาออกมาแล้วหักได้เลยดูยุ่ยหมดละ ของแท้ไม่มีหักนี่ ไม่มีหักแค่งอนิดเดียวเพราะว่ามันเนื้อวัสดุเขาดี โอเค
กินเหล้าเมาเมา กินเหล้าเมาเมา ออกมา